เรือของผมถูกยกขึ้นที่ระดับความสูงของตึก เก้า ชั้น มันเป็นไปได้ยังไง วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวอย่างประเทศจีนในเส้นทางที่คนไทยนั้นยังไม่ค่อยรู้จัก มานั่งเรือผ่านเขื่อนสามผาบนแม่น้ำแยงซีเกียงที่เมืองอีชางกันครับ
วันนี้จะไปขึ้นเรือนะครับ
และที่ท่าเรือก็จะมีชนเผ่าถูเจียซึ่งเป็นชนเผ่าของแถบนี้มาทำการแสดงเพื่อต้อนรับพวกเรา ซึ่งก่อนจะไปขึ้นเรือนะครับ พวกเราที่เป็นคนต่างชาติก็ต้องยื่นพาสปอร์ตให้กับเจ้าหน้าที่ เขาก็จะตรวจว่าข้อมูลตรงกับตั๋วที่เราจองไว้ไหมนะครับ
เรือยอชต์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเรือยอชต์ก็ไม่ใช่ลำนู้นครับ
เรือของพวกเราก็ไม่เลวนะครับ มีถึง สี่ ชั้นเลย ชื่อว่าฉางเจียงสาสาที่หนึ่ง
ขึ้นเรือยังต้องตรวจพาสปอร์ตอีกรอบนะฮะ
และนี่คือการตกแต่งภายในเรือที่ผมมาขึ้นในวันนี้นะครับ ดูดีมากเลยนะฮะโดยภายในเรือนั้นก็จะแบ่งห้องรับรองออกเป็นหลายระดับตามตั๋วที่เราซื้อมา แต่เดี๋ยวเราจะไปดูห้องที่ผมนั่งในวันนี้กันครับ โดยจะเป็นห้องชั้น สี่ ซึ่งอยู่ชั้นบนสุด ห้องนี้เป็นห้อง วี ไอ พี เล้าของเรือลำนี้นะครับ บรรยากาศก็จะเงียบสงบกว่า คนน้อยกว่า ไม่ค่อยมีคนเดินพลุกพล่าน แถมยังมีพนักงานเสิร์ฟชาจีนร้อนๆให้เราได้จิบระหว่างชมวิวด้วยนะครับ
เรือตอนนี้ออกแล้วนะครับ เรือขยับแล้วฮะ
โดยเมื่อเรือค่อยๆแล่นออกจากเมืองอีชานะครับ ทิวเขาทั้งสองฝั่งเริ่มสูงขึ้นจนกลายเป็นกำแพงธรรมชาติ น้ำของแม่น้ำแยงซีเกียงมีสีเขียวที่เข้มคงที่เหมือนกระจก สะท้อนเงาของภูเขาอย่างสวยงาม พอเรือแล่นผ่านช่วงภูเขาที่เปิดกว้างนะครับ เราก็จะเห็นหมู่บ้านเล็กๆของชาวจีนกระจายอยู่ตามไหล่เขาและริมแม่น้ำ บ้างก็เป็นบ้านไม้หลังเก่าๆสลับกับบ้านใหม่สีอ่อนๆทำให้เส้นทางที่เราล่องเรือนี้นะครับดูมีชีวิตชีวา ไม่ได้มีแต่ภูเขาและน้ำเพียงอย่างเดียว และในระหว่างการล่องเรือบนแม่น้ำแยงซีเกียงนี้นะครับเราก็จะได้พบกับสิ่งที่น่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดของทริปนี้ เป็นโมเมนต์ที่ทำให้คนเลือกมาล่องเรือบนจุดนี้กัน ก็คือการที่เรือสามารถแล่นผ่านเขื่อนหรือระดับน้ำที่สูงต่างกันถึงตึก เก้า ชั้นได้ ก็ทำยังไงมาดูกันนะครับ
ตอนนี้เราก็เหมือนอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ที่ถ้าเขาปิดประตูด้านหลังปุ๊บน้ำก็จะสูงขึ้นนะฮะและพอน้ำสูงขึ้นแล้วนะครับ เรือก็จะข้ามไปได้ ดูสิครับ ขอบเขื่อนนี่คือใกล้แบบว่าสัมผัสได้เลยอะ
อันนี้คือแม่น้ำยางซีกังค่ะ
ใช่ สวยมากๆ
และนี่ก็คือทริปล่องเรือในแม่น้ำแยงซีเกียงของพวกเราที่เมืองอีชางมณฑลหูเป่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความสนใจอยากเที่ยวในสไตล์แบบนี้ทักมาหาผมได้เลยนะครับ